แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอยู่ในช่วงเวลาที่แฟนบอลทั่วโลกเริ่มรู้สึกถึงคำว่า ความหวัง อีกครั้งฟอร์มการเล่นในระยะหลังยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งจังหวะการเข้าทำความดุดันในแดนกลางและความแน่นอนในเกมรับทุกอย่างค่อยๆ ประกอบร่างจนทีมปีศาจแดงกลายเป็นคู่แข่งที่ใครก็ประมาทไม่ได้ และบททดสอบสำคัญที่สุดก็มาถึงเมื่อพวกเขาต้องบุกไปเผชิญหน้ากับจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล ทีมที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมที่เล่นฟุตบอลสวยงามและมีความสม่ำเสมอที่สุดในฤดูกาลนี้ การพบกันของสองทีมยักษ์ใหญ่ไม่ใช่แค่เกมธรรมดาแต่คือศึกที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศักดิ์ศรีและแรงกดดันมหาศาล อาร์เซนอลในยุคปัจจุบันภายใต้การคุมทีมของมิเกล อาร์เตตาคือทีมที่มีโครงสร้างชัดเจนนักเตะเข้าใจบทบาทของตัวเองระบบการเล่นถูกขัดเกลาจนแทบจะเป็นอัตโนมัติ ตั้งแต่การขึ้นเกมจากแนวรับการเคลื่อนที่ของมิดฟิลด์ไปจนถึงการเข้าทำที่หลากหลายและรวดเร็ว พวกเขาไม่ใช่ทีมที่หวังพึ่งความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียว แต่คือทีมที่ใช้ทีมเวิร์กเป็นหัวใจสำคัญเกมรุกของอาร์เซนอลเต็มไปด้วยการเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด ตัวรุกสลับตำแหน่งกันตลอดเวลาทำให้แนวรับคู่แข่งต้องปวดหัวอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันเกมรับก็มีวินัยสูง การยืนตำแหน่งแน่นการเพรสซิ่งเป็นระบบทำให้คู่แข่งแทบหาพื้นที่เล่นไม่ได้ง่ายๆ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ก็ไม่ใช่ทีมเดิมที่แฟนบอลคุ้นเคยในช่วงที่ผลงานแกว่ง พวกเขากำลังอยู่ในช่วงมั่นใจนักเตะหลายคนเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ในเวลาเดียวกัน แดนกลางเริ่มคุมจังหวะเกมได้ดีขึ้น ไม่เสียบอลง่ายเหมือนที่ผ่านมา การเชื่อมเกมจากหลังไปหน้ามีความไหลลื่นมากขึ้น ที่สำคัญคือทัศนคติของทีมเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากทีมที่เคยเล่นแบบระวังตัวกลายเป็นทีมที่กล้าเปิดเกมรุกกล้าสู้กับทุกคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่ เกมนี้จึงถูกจับตามองเป็นพิเศษเพราะมันคือการวัดกันระหว่าง ทีมที่ฟอร์มมาดีที่สุดทีมหนึ่งของลีก กับทีมที่กำลังกลับมาทวงบัลลังก์อาร์เซนอลในฐานะจ่าฝูงย่อมต้องการ3แต้มเพื่อรักษาตำแหน่ง และย้ำให้ทุกคนเห็นว่าพวกเขาพร้อมจะเป็นแชมป์อย่างแท้จริง ส่วนแมนยูไนเต็ดต้องการพิสูจน์ว่าฟอร์มแรงที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่กำลังพาทีมกลับสู่ความยิ่งใหญ่ บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความตึงเครียด แฟนบอลทั้งสองฝั่งต่างมั่นใจในทีมของตัวเอง อาร์เซนอลมีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่ง เสียงเชียร์จากเอมิเรตส์สเตเดียมคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ช่วยผลักดันทีมเสมอ ขณะที่แฟนแมนยูไนเต็ดก็เชื่อว่าทีมของพวกเขามีศักยภาพมากพอจะบุกมาเก็บแต้ม หรืออาจถึงขั้นคว้าชัยชนะได้หากเล่นได้ตามมาตรฐานที่แสดงออกมาในช่วงหลัง เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น จังหวะของเกมก็เข้มข้นตั้งแต่วินาทีแรก อาร์เซนอลพยายามครองบอลเปิดเกมรุกตามสไตล์ถนัดขณะที่แมนยูไนเต็ดเลือกเล่นอย่างมีวินัย เน้นการยืนตำแหน่งที่รัดกุมรอจังหวะสวนกลับเร็วเกมแดนกลางกลายเป็นสมรภูมิสำคัญ การปะทะกันอย่างดุเดือดการแย่งบอลทุกจังหวะเต็มไปด้วยความหมาย เพราะใครคุมแดนกลางได้คนนั้นมีโอกาสคุมเกมได้มากกว่า แมนยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน พวกเขาไม่ถอยลงไปตั้งรับลึกเหมือนที่ผ่านมา แต่กล้าเพรสซิ่งในพื้นที่สูงเป็นช่วงๆทำให้อาร์เซนอลไม่สามารถขึ้นเกมได้อย่างสบายเหมือนเดิม การตัดบอลกลางสนามนำไปสู่จังหวะสวนกลับที่อันตรายหลายครั้ง แนวรุกปีศาจแดงเคลื่อนที่ได้อย่างมีชีวิตชีวา สร้างปัญหาให้แนวรับเจ้าบ้านอยู่ตลอด อาร์เซนอลเองก็ไม่ยอมง่ายๆ พวกเขาใช้ความหลากหลายในการเข้าทำ ทั้งการต่อบอลสั้นการเปิดบอลจากด้านข้าง และการยิงไกลจากแถวสองทุกครั้งที่บอลมาถึงพื้นที่สุดท้าย แฟนบอลในสนามก็ลุกขึ้นลุ้นกันทั้งสนาม ความเร็วและเทคนิคของผู้เล่นแนวรุกอาร์เซนอลทำให้เกมรับแมนยูไนเต็ดต้องมีสมาธิสูงสุด เพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็อาจหมายถึงการเสียประตู จังหวะสำคัญของเกมเกิดขึ้นจากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย การตัดสินใจช้าไปครึ่งจังหวะหรือการยืนตำแหน่งพลาดเพียงนิดเดียว อาจเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ทันที นี่คือเสน่ห์ของเกมระดับนี้ทุกจังหวะมีค่าทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตามอง ในช่วงเวลาที่เกมเริ่มตึงเครียด ชื่อของแตงโมลงปิยพงษ์ยิง ก็ถูกพูดถึงอย่างมากการวิเคราะห์เกมอย่างเข้มข้นการชี้ให้เห็นจุดแข็งจุดอ่อนของทั้งสองทีมทำให้แฟนบอลที่ติดตามรู้สึกเหมือนได้เข้าใจเกมในมุมที่ลึกขึ้น เสียงบรรยายที่มีทั้งอารมณ์ความรู้และอรรถรสช่วยเพิ่มสีสันให้กับศึกบิ๊กแมตช์นี้อย่างมาก ทุกจังหวะสำคัญถูกถ่ายทอดออกมาอย่างมีพลัง ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามจริง แมนยูไนเต็ดเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเกมดำเนินไป พวกเขากล้าเล่นกล้าต่อบอลในพื้นที่แคบไม่ตื่นสนามไม่เกรงกลัวชื่อชั้นของคู่แข่ง การประสานงานระหว่างผู้เล่นดูไหลลื่นมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือภาพที่แฟนบอลปีศาจแดงรอคอยมานาน ภาพของทีมที่เล่นด้วยความเชื่อมั่นและความกระหายชัยชนะ อาร์เซนอลเองก็แสดงให้เห็นว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นจ่าฝูง ความนิ่งความอดทนและการรักษาระบบการเล่นแม้จะโดนกดดันก็ยังไม่เสียรูปเกมง่ายๆ พวกเขารอจังหวะรอความผิดพลาดของคู่แข่งและพร้อมลงโทษทันทีเมื่อโอกาสมาถึง นี่คือคุณสมบัติของทีมลุ้นแชมป์อย่างแท้จริง ช่วงท้ายเกมความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ทั้งสองทีมต่างต้องการผลการแข่งขันที่ดีที่สุด นักเตะทุ่มเททุกหยาดเหงื่อการปะทะหนักขึ้นเสียงเชียร์ดังขึ้นทุกครั้งที่มีจังหวะลุ้นประตู เกมนี้ไม่ใช่แค่การชิง3แต้มแต่คือการแสดงตัวตนของทั้งสองทีม ว่าใครพร้อมจะก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้มากกว่ากัน ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไร เกมนี้ก็ได้ทิ้งความประทับใจให้กับแฟนบอลอย่างแน่นอน มันคือภาพสะท้อนของพรีเมียร์ลีกที่แท้จริง ลีกที่เต็มไปด้วยคุณภาพความเข้มข้นและความไม่แน่นอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นว่าพวกเขากำลังกลับมาอย่างจริงจัง ขณะที่อาร์เซนอลก็ยืนยันสถานะของตัวเองในฐานะทีมระดับแถวหน้าที่พร้อมสู้กับทุกความท้าทาย ศึกอาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดาแต่คือเรื่องราวของความหวังการฟื้นคืนและการพิสูจน์ตัวเองเป็นเกมที่แฟนบอลจะจดจำไปอีกนาน และเป็นอีกหนึ่งบทที่เติมเต็มประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสองสโมสรระดับตำนานในโลกฟุตบอล